สวัสดีครับ ผมนายมงคล จันทะหมุดแผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวส1วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้งโปรแกรม Arduino IDE นะครับ และสาธิตการทำงานของ CNC Shield นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีดังนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น switching power supply นะครับแล้วก็จะมี
3
stepping motor นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสายจัมป์ของ stepping motor นะครับผม แล้วก็จะมีเป็นบอร์ด Arduino นะครับ แล้วก็มีชุด CNC ครับ แล้วก็จะเป็น
3
ไขควงนะครับ ไขควงแบนแฉก แล้วก็จะมีเป็นสาย USB นะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับผมที่ใช้ในการทดลองในวันนี้นะครับ
ครับผมอันดับแรกนะครับผมเราก็จะมาทำการติดตั้ง Arduino นะครับผม ให้กดเข้าไปที่ Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Arduino IDE นะครับกดคลิกเข้าไปนะครับผมให้มากดที่เข้าคำว่า Arduino Home นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ กดมาที่ zip file นะครับผม zip file พอมาเข้าหน้านี้แล้วนะครับผมให้เรากดคำว่า just download นะครับผมแต่ขั้นตอนนี้นะครับผมจะทำการดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมเพราะว่า ไฟล์นี้มันจะเป็นไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับผมถ้าโหลดมันก็จะใช้เวลาสักพักนะครับผม พอเราโหลดไฟล์นี้แล้วนะครับผมให้เรามาที่ไฟล์ของเรานะครับผมให้กดเข้าที่ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ที่เราโหลดนะครับผมก็จะเป็น Arduino นี่นะครับผม Arduino นะครับผมแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับทำการแตกไฟล์นะครับ ก็จะมาเป็นไฟล์ข้างล่างนะครับผมเมื่อเราแตกไฟล์แล้วนะครับ ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมาขึ้น Arduino นะครับผมบนหน้านี้นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปดูก่อนนะครับผม กดเข้าไปดูใน Arduino ของเราก่อนนะครับ เมื่อเราโหลด Arduino มาใหม่ๆนะครับผมมันก็จะขึ้นโค้ดอยู่ประมาณนี้นะครับผมประมาณ9บรรทัดนะครับผมให้เราพับหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการ ให้ Arduino นะครับผมให้มันไปขึ้น ไอคอนนะครับ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมให้กด คลิกขวานะครับ คลิกขวาของ Arduino นะครับผมให้เรามากดที่ Send to นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปที่ตรงที่ว่ามันจะเป็นรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผม คลิกเข้าไป มันก็จะมาขึ้นเป็นไอคอนนะครับผมบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่ครับผมก็จะมาขึ้น เป็นไอคอน บนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เสียบบอร์ด Arduino ใส่กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ
ต่อไปเราจะมาทดสอบบอร์ดนะครับ ผมว่าโค้ดของเราใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เสียบบอร์ด Arduino ต่อใส่กับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ
ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นการ test ว่าบอร์ด Arduino ของเรานะครับผมได้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราหรือยังนะครับผมให้เรากดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดมาที่ example นะครับผมแล้วก็มาที่ basic นะครับผมBasic แล้วก็มาที่ Blink นะครับ กดเข้าไปมันก็จะขึ้นเป็นโค้ดแบบนี้นะครับผม โค้ดนี้นะผมมันจะเป็นโค้ดทดลองวงจรไฟกระพริบนะครับ ให้เรากด ตรวจสอบโค้ดนะครับพอเราตรวจสอบโค้ดเสร็จแล้วนะครับผมให้เราอัปโหลดโค้ดนะครับผมลงไปที่บอร์ดนะครับผมพอเรากดอัปโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็น ตัวภาษาอังกฤษข้างล่างแบบนี้นะผมก็จะขึ้น เหมือนกันนะผมกับที่เราตรวจสอบโค้ดนะผมพอเราอัปโหลดโค้ดลงที่บอร์ดแล้วนะครับผมบอร์ด Arduino แล้วมันก็จะขึ้นเป็นไฟกระพริบที่บอร์ดนะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟกระพริบที่บอร์ดก็คือเป็นสัญญาณว่าบอร์ด Arduino กับ โน้ตบุ๊กของเรานะผมได้เชื่อมต่อเข้าถึงกันแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะผมเดี๋ยวเราจะไป ดูที่โปรแกรมของเรานะครับให้เรากดกาหน้านี้ออกเลยก็ได้นะครับผม กดกาออกเลยนะครับ ต่อไปเราจะไปทำการดาวน์โหลด GRBL นะครับผม ให้เข้ามาที่ Google เหมือนเดิมนะผมแล้วก็กดคำว่า GRBL นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะผมอันแรกเลยนะฮะ พอมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากด ในตรงสีเขียวๆตรงนี้นะครับผม มันก็จะขึ้นเป็นดาวน์โหลดชิปนะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับก็จะมาดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างมุมซ้ายมือนะครับผม พอโหลดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาดูที่ไฟล์ของเรานะครับผม แล้วก็มาทำการแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับ Arduino นะครับ วิธีการแตกไฟล์นะครับผมกดคลิกขวานะครับ แล้วก็อันข้างล่างเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นทำการแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยมันก็จะขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เวลาเราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับผมมันจะไม่มีซิปมาเหมือนตัวที่ยังไม่แตกไฟล์นะครับผม กด ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ กดคลิกเข้าไปอีกครั้งนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาที่ GRBL นะครับ แล้วก็กด copy นะครับ แล้วเราก็มาที่ไฟล์ Arduino นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้ดู document นะครับ กดที่ Arduino นะครับ แล้วก็กดที่ไฟล์ library นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะผมแล้วก็กดวางเลยนะครับ พอกดวางแล้วก็ไปดูที่โปรแกรมต่อนะครับ แล้วก็มากดตรงไฟล์นะครับผมแล้วก็กดที่example นะครับผมแล้วก็มาหาคำว่า GRBL นี่นะครับผม GRBL ของเรานะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเป็นโค้ด GRBL แบบนี้นะครับโค้ด29 บรรทัดนะครับผม โค้ดก็จะมี 29 บรรทัดนะครับผมแล้วกด ตรวจสอบโค้ดนะครับ แล้วก็พอเราตรวจสอบโค้ดเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็กดอัปโหลดโค้ดนะครับผมลงบอร์ด Arduino นะครับผมขั้นตอนนี้นะผมเราจะเสียบบอร์ด Arduino ใส่กับโน้ตบุ๊กของเราอยู่นะครับผม พอเราอัปโหลด โค้ดลงบอร์ด Arduino นะครับผมมันก็จะขึ้นมาเป็นไฟกระพริบนะครับผมเพื่อเป็นสัญญาณว่า โค้ดได้ลงไปที่บอร์ด Arduino แล้วนะครับ พอไฟล์เข้าแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเราจะไปดูการติดตั้ง CNC Shield กันนะครับ
ครับผมแล้วเราก็จะมาประกอบ CNC ใส่กับบอร์ด Arduino นะครับ ก็ ใส่เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อสายบอร์ดนี้นะครับผมใส่กับ Stepping Motor นะครับ แล้วก็เสียบใส่แกน X ก่อนนะครับ เสียบใส่ Stepping Motor นะครับ ก็ต่อไปครับแกน Y นะครับ ใส่ Stepping Motor เหมือนกันนะครับ ครับผมก็ได้ต่อไฟจาก Switching Power Supply นะผมมาเข้า ในบอร์ด CNC แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเสียบบอร์ด Arduino เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ
ต่อไปนะครับผมจะเป็นการแปลง G-code นะครับ ลง Arduino Arduino จะสั่งการนะครับ เข้าไปที่เว็บนะครับ ให้เข้ามาที่เว็บ นี้ก่อนนะครับผม ให้เข้ามาที่เว็บ GRBL ก่อนนะครับ แล้วเรามากดที่ github.com นะครับ ตรงนี้นะครับผม กดคลิกเข้ามานะครับ พอมาหน้านี้นะผมให้เราเลื่อนลงมาคำว่า using GRBL นะครับผม using GRBL นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับผม พอกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็น อันนี้ หลายๆอย่างเลยนะครับผมแต่ที่เราจะใช้นะครับผมมันก็จะเป็นCandle นะครับ ที่เราจะใช้จะเป็น Candle นะครับ นี่นะครับผมที่เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปที่ตัวหนังสือนะครับผม Candle นะครับ พอมาหน้านี้แล้วนะครับผม พอมาหน้านี้แล้วมันก็จะเป็นดาวน์โหลด นะครับดาวน์โหลดข้างล่างนี้นะครับตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Windows นะครับ นี่นะผมกดเข้ามาที่ Windows กดดาวน์โหลดนะผมก็จะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้ กดซ้ำกัน ดาวน์โหลดอันเดียวก็พอนะครับ มันก็จะ ดาวน์โหลดเข้ามานะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมให้เข้ามาที่ไฟล์นะครับ ให้มาให้เขาเข้ามาที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำการแตกไฟล์เหมือนเดิม แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ประมาณนี้แล้วก็กดดับเบิลคลิกเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้มันมีไอคอนบนหน้าจอโน้ตบุ๊กของเรานะครับผมเราก็ทำการกดคลิกขวานะครับ กดคลิกขวาแล้วก็มาที่ Send to นะครับ มาที่ Send to แล้วก็กด ตรงนี้นะผมเหมือนเดิมนะ ทำให้มันขึ้นเป็นไอคอน บนหน้าจอนะครับนี่นะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นไอคอนบนหน้าจอโน้ตบุ๊กของเรานะครับผมก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมต่อไปนะครับผมเราจะมาเข้าที่โปรแกรม Candle ตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับผมจะเป็นวิธีการ setup นะครับผม ให้เรามากดที่Service นะครับแล้วก็ Setting นะครับSetting นะครับ พอกดเข้ามาที่ Setting แล้วนะครับผมให้เราเลือก ตรงพอร์ตนะครับผม ตรงพอร์ตนะครับแรกๆมันจะยังไม่ขึ้นเป็น COM 5นะครับผมแต่อันนี้คือผมทำไปแล้วเราก็กดที่ตรงลูกศรลงตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นมาแค่ตัวเดียวครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยมันก็จะขึ้นเป็น COM 5ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะผมเราไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ พอเราทำหน้านี้เสร็จแล้วนะครับผมเราก็มากดที่โอเคตรงนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะผมจะเป็นการ นำแบบนะผมมาวางตรงนี้นะครับมาวางตรงนี้นะแล้วก็มาเข้าที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า ตัวอย่างไฟ CNC นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ มันก็จะมีหลายแบบนะครับผมมีแบบ สวัสดีมีแบบ ที่วางมือถือนะครับผมกล่องทิชชู่นะครับ ป้าย ไม้ห้องน้ำนะครับผมแต่ที่เราจะใช้นะครับผม เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็น จานรองแก้วไม้นะครับเราก็กดคลิกเข้าไปเลย พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับให้เรา กด ดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับผมมันก็จะมาดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้โหลดแป๊บเดียวครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็มาเข้าที่ไฟล์ของเรา นะครับ แล้วก็มาทำการแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับผมตัวที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็กดคลิกขวานะครับ ผมแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ พอแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดคลิกเข้าไปเลย นะครับ กดคลิกเข้าไปอีกครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบเป็น G code นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นภาษา G code ของมันนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดพับไว้นะครับ ต่อไปนะครับผมเราไปเข้าที่โปรแกรม Candle ของเราเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เรามากดที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วกดที่ Open นะครับ พอเข้ามาที่ Open แล้วก็เข้าไปที่ ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับผมที่ว่าเราดาวน์โหลดไฟล์ ที่วางแก้วน้ำนะครับผมลายไม้นะครับผมที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดคลิกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นตรงปรับมุมมองนะครับผม ก็จะเป็นตัวปรับมุมมองนะครับ ก็จะเป็นตัวปรับมุมมองเฉยๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ทดลองกันนะครับผมทดลองใส่กับบอร์ดCNC นะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราก็จะมากดที่ Send นะครับผมเพื่อดูการทำงาน ของเรานะครับ ขึ้นหน้านี้ไม่ต้องตกใจนะครับผม
กดตรงนี้เลย
กดตรงนี้เลยนะฮะ
เห็นไหมมอเตอร์ก็จะเริ่มหมุน
ก็ นี่นะผมมอเตอร์ก็จะหมุนแบบนี้นะครับ ก็จะหมุนตามโค้ดของเราที่เราเขียนเข้าไปนะครับ ในคอมพิวเตอร์นะครับผม ตัวสี เหลืองๆนะครับผมมันก็จะวิ่งไปตามรูปภาพนะครับผม ก็จะเป็นตัวเหมือนกับเป็นสว่านนะครับผมไปกัดนะครับ ก็จะไปลบรูปภาพออกนะครับผมมันวิ่งไปที่ไหนมันก็จะลบออกนะครับ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้ง
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้ง
Arduino นะครับ แล้วก็สาธิตการทดลองชุด CNC Shield นะครับ
Arduino นะครับแล้วก็สาธิตการทดลองชุด CNC Q นะครับ
ก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม
ก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ